งคุกรุ่น แต่คราวนี้มันไม่ใช่แมวธรรมดาแล้ว ผู้เฒ่ามั่นกล่าวด้วยเสียงสั่น ข้าสัมผัสได้ว่ามันได้รับการปลุกพลังด้วยพิธีสาปสยองอะไรบางอย่าง ถ้าเราไม่รีบหยุดมัน วันคืนเดือนมืด ปีนี้จะต้องมีคนตายอีกแน่นอน ดึกคืนต่อมา ปุ้มอยู่ในบ้านกับยายตามคำสั่งไม่ให้ออกไปไหน แสงจากตะเกียงน้ำมันสลัวไหววูบให้บรรยากาศชวนหวาดหวั่นยิ่งขึ้น เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆอยู่รอบบ้าน เสียงขวัญที่กำแพงไม้ดังเป็นพักๆ เหมือนอะไรบางอย่างกำลังไต่ไปมา ด้วยความใจเต้นแรง เธอเดินไปแอบดูตรงช่องไม้เล็กๆที่ประตู เห็นเพียงความมืดเหลือบเงาเหมือนมีบางอย่างยืนอยู่ใกล้ๆข้างนอก เธอกลัวจับใจ แต่จำคำยายได้ว่า อย่าเปิดประตูไม่ว่าอะไรก็ตาม เธอเลยฝืนเก็บความหวาดกลัวไว้จนเช้า ในตอนเช้า คุณยายกระซิบกับปุ้มว่า คืนเมื่อวานนั้นผู้เฒ่ามั่นได้ทำพิธีบางอย่างอยู่ที่ศาลร้างตรงชายป่าหลังหมู่บ้าน แต่เสียงฝีเท้าที่ปุ้มได้ยินอาจเป็นปอบแมวดำที่ออกอาละวาด มันกำลังตามหาเหยื่อรายใหม่ หรือไม่ก็กำลังข่มขวัญให้คนในบ้านพรั่นพรึง เจ้าแมวดำนั้นมันฉลาดมาก มันปรากฏตัวในที่มืด และมันมีวิญญาณแห่งความอาฆาตสิงอยู่ ยายกล่าว ใกล้ถึงคืนเดือนมืดเข้าไปทุกที บรรยากาศทั้งหมู่บ้านก็อึมครึมเงียบสงัดอย่างประหลาด ผู้คนไม่ค่อยกล้าออกจากบ้านยามราตรี หลายครอบครัวนำสร้อยพระเครื่องราง หรือแม้แต่รูปปั้นแมวสีขาวมาวางหน้าบ้าน เชื่อกันว่าสีขาวจะขับไล่พลังร้ายของแมวดำ แต่มันก็แค่ความเชื่อลอยๆ ไม่มีใครมั่นใจได้ว่าจะต้านทานปอบที่มีอาถรรพ์โบราณได้จริงหรือไม่ ปุ้มตัดสินใจชวนเต้ยและหลังออกเดินทางไปยังศาลร้างที่ว่ากันว่าปอบแมวดำเคยถูกสะกดไว้ พวกเขามุ่งหวังว่าจะค้นหาวิธีสะกดมันอีกครั้ง แต่ศาลร้างนั้นต้องอยู่ลึกเข้าไปในป่าทึบ หลังจากเดินฝ่าหญ้ารกและกอไผ่ไหวเอนตามลมมานานเกือบชั่วโมง พวกเขาก็มาถึงโครงสร้างไม้เก่าแก่ที่ทรุดโทรม สลักลายโบราณบางส่วนพร่ามัวจนอ่านไม่ออก ทุกย่างก้าวก็ยังรู้สึกได้ถึงความอึดอัด เหมือนมีดวงตาหลายคู่กำลังจับจ้อง เต้ยพึมพำว่า มันวังเวงเกินไปแล้ว เราควรกลับเถอะ แต่ปุ้มกลับรู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างผลักดันให้เดินลึกเข้าไป